ทักทายครับ คุณอยู่กับ LisaWay อีกแล้วครับผมวันนี้ก็มาสวัสดีกันยามบ่ายๆนะครับ ก็เข้ามาดูใน ไอ จี กันนะครับ เข้ามากันหรือยังใน ไอ จี แอล Family นะครับ ก็ต้องบอกว่าตอลิสมาอัปเดตนะครับ มา Happy Birthday นะครับ ก็มีการ Happy Birthday น้องเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ โดยลิซ่าเนี่ยเขาก็เขียนเอาไว้ครับว่า Happy Birthday Leo สุดหล่อครับ รักสุดหล่อที่สุดเลย อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ นี่เป็นไงครับ น่ารักทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ต้องบอกเลยว่าตลิสนี่ก็มากับดวงตาที่กลมโตนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยต้องยอมเลยนะครับ เพราะว่าดวงตาของเจ้าลีโอเนี่ยมีความกลมโตยิ่งกว่านะครับ <laughs> ก็ต้องยอมให้เจ้าลีโอนะครับ วันนี้ก็ตลิสก็มา Happy Birthday เจ้าลีโอเนาะ แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะครับ ก็มีทั้งมาอวยพรให้เจ้าลีโอมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็มาทั้งบอกรักลิซ่าแล้วก็บอกรักเจ้าลีโอนะครับ แล้วก็มีคนเข้ามาชื่นชมว่าน่ารักมากๆนะครับ สุดหล่อเด็กดีลีโอนะครับ ก็มีคนเข้ามาชมลีโอแล้วก็มาทักทายลิซ่าเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆจากประเทศไทยของเราเองนะครับ หรือว่าจะเป็นจากในต่างแดนเนาะ ก็มีหลายๆประเทศนะครับที่เขาเข้ามาทักทายแล้วก็มา Happy Birthday นะครับ มีประเทศที่ตัวหนังสือแปลกๆก็มีนะครับ บางทีแอดมินก็ยังดูไม่ออกเลยว่าเป็นประเทศอะไรนะครับ แต่ว่าก็มาด้วยความจริงใจกันทั้งนั้นครับสำหรับแฟนๆของน้องเนาะ ก็นี่แหละครับวันนี้ก็มาอัปเดตกันแบบนี้นะครับ น่ารักน่ารักทั้งลิซ่าแล้วก็ลีโอนะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าลีโอนี่ดวงตานี่กลมโตตื่นเต้นทุกรูปเลยนะครับ ดูเหมือนน้องจะแบบว่าสดใสมากๆนะครับ ส่วนตาลิสเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลายๆคนนะครับมาเป็นห่วงเรื่องสุขภาพผมของน้องเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดูจากรูปแล้วเนี่ยผมของน้องอาจจะดูสุขภาพแย่ลงไปเหมือนกันเนาะ ก็มีหลายๆคนบอกว่าอยากให้มีคนเข้ามาดูแลน้องหน่อยนะครับ ช่วยมาดูแลเรื่องสุขภาพผมให้น้องอะไรแบบนี้ เพราะคิดว่าน้องเนี่ยทำผมเยอะแล้วก็สุขภาพผมอาจจะแย่ลงไปนะครับ ก็นี่แหละครับวันนี้เป็นแค่คลิปสั้นๆนะครับ มาอัปเดตกันกับวันเกิดเนาะ Happy Birthday สุดหล่อของเรานะครับ เจ้าลีโอนะครับ ก็น่ารักแบบนี้แหละครับ สดใสทั้งลีโอแล้วก็ลิซ่านะครับ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไปนะครับ ตอนนี้ไปก่อนนะ สวัสดีครับ